หลายๆคนถามถึงบ้านที่เขาใหญ่ผมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็คือ Cottage ที่เขาใหญ่สไตล์ Cape Dutch ทำเสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าความที่ยุ่งมากๆนะก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะพาทุกคนมาเยี่ยมชม วันนี้เนี่ยครับได้โอกาสก็เลยกลับมาเซตบ้านนะครับนิดๆหน่อยๆเพื่อให้หลายคนเนี่ยได้ชมบรรยากาศนะครับ สีที่เราเลือกใช้เนี่ยผมจะไม่ได้ใช้สีขาวที่ขาวนวลจนเกินไปนะครับ สีนี้เนี่ยนะครับเป็นสีขาวที่มันมีความละมุนทำให้เวลาเรามองหรือต้องกับแสงอาทิตย์แล้วเนี่ยมันไม่แสบตาเกินไป รวมทั้ง texture ของผนังนะครับ หลายๆคลิปที่เคยทำรีวิวไว้ตอนช่วงที่เรากำลังสร้างเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของทั้งสี แล้วก็ลักษณะของการใช้การฉาบปูนที่เราไม่ได้ต้องการความเนี้ยบ เราต้องการให้มันมีแสงเงาอย่างที่เห็นครับ แล้วก็บรรยากาศทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกคุมโทนนะครับ โดยการมีการหยอดสีเขียวไว้เล็กน้อยที่ประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับ แล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้ ตัวนี้เป็นตู้เก่านะครับ มีโทนสีเขียว match กันพอดีเลย ส่วนตัวนี้นะครับเป็นโต๊ะไม้สีเทาแล้วก็เก้าอี้ไม้ ดิบๆนิดนึงครับ ไม่ได้ให้ขัดทำสีอะไรมาก แล้วก็มีหวายดอกจันนะครับ แล้วก็มี prop ต่างๆ ที่เป็นงานเซรามิก อย่างล่าสุดที่ผมไปที่ราชบุรีมานะครับ แล้วก็มีงานไม้เก่าต่างๆ รวมทั้งโคมไฟด้วย ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็น mood and tone แบบเรียบๆง่ายๆ คือใช้วัสดุที่มันมีความ rustic มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตอบโจทย์ความเป็น cottage cottage คืออะไรผมพูดหลายครั้งแล้ว cottage เนี่ยนะครับก็คือเป็นบ้านที่เขาสร้างเอาไว้ในสวนเพื่อเป็นบ้านสวน เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยมันก็จะมีการผสมผสานของที่มีฟังก์ชัน และก็อาจจะมีของที่เป็น antique บ้าง ผสมผสานเป็นการร่วมสมัยกันเพื่อให้อยู่แล้วก็ใช้สอยได้ดี แต่ขณะเดียวกันเนี่ยบรรยากาศก็ยังคงความอบอุ่นอยู่ และสิ่งหนึ่งที่ผมเลือกใช้เพื่อให้รู้สึก warm และอบอุ่นก็คือพื้นที่เห็นตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระเบื้องดินเผานะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องดินเผาที่ทำมาจากเนื้อดินแท้ๆ เป็นแบรนด์ของ RCM ครับ กระเบื้องดินเผารุ่นนี้เนี่ยนะครับมีหลายสี แต่สีที่ผมเลือกใช้ตัวนี้คือคาปูชิโน่ ข้อดีคือเป็นกระเบื้องที่สามารถใช้ outdoor ได้ เพราะว่าเขามีค่าการซึมน้ำเนี่ยต่ำ แล้วก็ยังมีการเคลือบสารป้องกันการซึมน้ำ ดังนั้นเนี่ยนะครับกระเบื้องเนี่ยนะครับก็จะไม่มีการซึมน้ำและไม่มีการเป็นตะไคร่แบบฝังลึกทำความสะอาดได้ง่ายครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีในการทำความสะอาด ที่สำคัญคือค่าความฝืดสูง ซึ่งค่าความฝืดเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับการที่เราจะเลือกกระเบื้องปูพื้นนั่นเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องถามนะครับ แล้วก็concern เลยแหละ เพราะว่ามันจะทำให้เราเดินแล้วไม่มีการลื่นนั่นเอง รูปแบบของการจัด cottage ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายนะครับ แล้วก็ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป นิดนึงคือผมเนี่ยเพื่อไม่ให้พื้นมันดูเลี่ยนเกินไป ผมก็เลยเล่นขอบด้วยอิฐเผาสีดำนะครับ ซึ่งมันก็จะออกดำๆเทาๆไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ยาแนวให้ห่างหน่อยนะครับ เพื่อให้มันมีลูกเล่นนั่นเองไปเราเข้าไปดูในห้องกัน แน่นอนผมใช้ประตูนะครับ แล้วก็หน้าต่างของ AB&W มาเข้ามาข้างในกันครับ และนี่ก็คือบรรยากาศห้องนอนนะครับ ที่ผมใช้โทนสีเขียวของโจตัน แล้วก็โยนสีเขียวนะครับเข้ากับเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นดูฟอร์มมันจะเป็นความ modern นิดๆแต่ก็มีความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ใช้หมอนสีเขียว รูปภาพสีเขียวนะครับ แล้วก็คุมโทนทั้งหมดเนี่ยด้วยบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติ วัสดุที่เป็นไม้เป็นหวายนะครับ รวมทั้งสี ซึ่งโยนสีกันไปมาระหว่างเฟอร์นิเจอร์ เป็นไม้สีเข้มบ้างนะครับ ออกเกือบดำบ้าง แล้วก็มีการขัดถลอกเล็กน้อย ทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็น feel บรรยากาศ warm ๆของ Cottage ที่สำคัญคือแหล่งแสงอย่างที่ผมตั้งใจแต่แรกเลย ถ้าใครเคยตามคลิปผมมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยก่อเบิ้ลผนังไว้ มันช่วยให้บ้านหลังนี้เย็นและที่สำคัญก็คือทางแสงที่มันส่องเข้ามา อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ผมสามารถ set prop วางแล้วก็มีแสงเงาที่สวยงาม prop ก็เป็นลักษณะที่ rustic นะครับ ง่ายๆ หรือบางทีผมก็จะเลือกใช้ก้อนหินธรรมชาติเนี่ยเข้ามาประดับมีหนังสือสักหน่อยกิ่งไม้สักนิด โอเคเลยสวยงามมาก มาถึงเรื่องของหน้าต่างประตูนะครับ ผมใช้แบรนด์ AB&W แน่นอนผมแนะนำให้ทุกคนใช้ผมก็เลือกใช้เอง แต่ว่าอันนี้เป็นแบบบานยก เพราะเหมาะกับ Cottage นั่นเอง แบบเดียวกับที่ผมใช้บ้านพุทธจุ๋ยเลย แต่ว่าสีที่ผมเลือกใช้เป็นสีขาว เขามีให้เลือกหลายสีนะครับ สีไม้ธรรมชาติก็มีนะครับ และสีไม้ธรรมชาติก็มีหลายโทนด้วยกันนะครับ ที่สำคัญคือเขามาพร้อมกับมุ้งลวดซึ่งกลมกลืนกันมาก แล้วก็สามารถกันแมลงได้เป็นอย่างดีเลยครับ รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับใครก็ตามที่อยากจะทำบ้านที่เป็นสไตล์ Cottage ที่สำคัญคือบานยกอ่ะมันจะไม่กินพื้นที่ เวลาที่เปิดปิดเราไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะเราจะเอาด้านไหนอะไรยังไงดีแบบนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าผมก็ decorate ด้านนอกเนี่ยครับไว้ด้วยบานไม้ทำให้ feel ของมันเนี่ยดูเป็น feel แบบว่าต่างประเทศนิดนึงนะครับ ก็มีบานไม้ประกบไว้หน่อยหนึ่งหยอดสีไว้เล็กน้อยครับ และผมก็มีตัวนี้ ม่านม้วนตัวนี้ครับฟืบตัวนี้แอบโปร่งๆนิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยผมเลือกของ PASAYA ครับ และแน่นอนผ้าม่านนี้ก็เหมือนกันครับ สีสะอาดตาครับ อันนี้ก็เป็นของ PASAYA ด้วยเหมือนกัน เอาละครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าการตกแต่ง Cottage ผมเนี่ยก็จะเป็นแนวที่ค่อนข้างจะกำลังพอดีพอดีไม่มินิมอลเกินไป แล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ง่ายต่อการที่จะดูแลทำความสะอาดโดยเฉพาะเป็นบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนานๆเราจะแวะมาทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกอะไรที่มันเป็นฟังก์ชันที่เหมาะสม แล้วก็งานตกแต่งที่ใช้ prop อะไรที่มันไม่ได้สิ้นเปลืองมากดูแลง่ายนะครับ บรรยากาศทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจนำมาฝาก เผื่อว่าหลายๆคนจะได้มีไอเดียไปลองปรับใช้กับบ้านสวนของตัวเองบ้าง และสำหรับเรื่องราวของบ้านที่เขาใหญ่ผมเนี่ยมันไม่ได้จบลงแค่นี้หรอกครับ มันยังคงมีต่อเนื่องอีกเยอะแยะอีกหลาย EP เลยให้ได้ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านหลักนะครับ หรือแม้กระทั่งรายละเอียดของ Cottage เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกลับมา และที่หลายๆคนรอคอยก็คือเรื่องสวน ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ต้นไม้เนี่ยผมกำลังลุ้นครับว่าเขาจะฟูต่อไปได้ผ่านหน้าฝนไปได้มากน้อยยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการทำสวนต่อไปเรื่อยๆ เราจะมาอัปเดตกัน ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ